ในโลกใบนี้ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม กฎแห่งกรรมนั้น เที่ยงแท้เสมอ คิดอย่างไร ได้อย่างนั้น ทำอย่างไร ได้อย่างนั้น หยุดการมองลบ คิดลบ พูดในทางลบ นอกจากตัวเองเกิดทุกข์แล้ว ยังทำให้ผู้อยู่รอบตัวเรา เป็นทุกข์ตามไปด้วย ควรหลีกเลี่ยงคนที่คิดในทางลบ เพราะมันทำให้ชีวิตเรา ติดลบไปด้วย การแผ่เมตตา คือการคิดบวก พูดบวก มองหาแต่สิ่งดีๆ ดูเหมือนว่า มันจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ความเป็นจริงแล้ว เมื่อฝึกจนติดเป็นนิสัย ก็จะเป็นเรื่องง่าย